วันนี้จะมาล้างแอร์นะครับ เป็นแอร์แคเรีย สำหรับห้องไม่ใหญ่ อันดับแรกก็ต้อง off เบรกเกอร์ก่อนเลยนะครับสำคัญสุดอันดับแรก off เบรกเกอร์ จัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำความสะอาดก็คือสำคัญสุดคือปั๊มน้ำแรงดันสูง blower สำหรับเป่าแห้ง และก็ถังน้ำสำหรับ ต่อกับปั๊มน้ำเพื่อฉีดทำความสะอาดคอยล์เย็น ปั๊มถังน้ำนี่ก็สะดวก เพื่อความสะดวก แก้ไขควงผ้าคลุม เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวรื้อโครงแอร์ด้านนอกออก ซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวรื้อออกเลย รื้อหน้ากากออกนะครับเพเยอเปิดแล้วถอดหน้ากากออก เสร็จแล้วก็ถอดสกรู เนี่ยครับ ถอดออกไปแล้วนะ ถอดสกรู สองและ สามและสี่และ ตัวที่ห้าก็คืออยู่นี้ ตัวที่ห้าอยู่ช่องกลางนะครับสำหรับแคเรียจะถอดเยอะ สกรูห้าตัว ถอดออกแล้วก็เดี๋ยวก็ ถอดแผ่นกรองฝุ่นแล้วก็ถอดฝาครอบออกได้เลย ถอดแผ่น ลิ้น ปรับแรงลม ที่ใส่ขึ้นใส่ลงนะถอดออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถอดฝาครอบออกได้เลย
ฝาครอบออกมาแล้วครับ ก็เห็นรุ่นแล้ว รุ่น สี่ สอง เอส ซี อี ศูนย์หนึ่งสอง เป็นขนาด เท่าไหร่เนี่ย
ถอดขวาฝาถอดฝาครอบออกแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถอดฝาครอบออกแล้วก็จะเป็นลักษณะโล่งๆแบบนี้ เดี๋ยวเราเตรียมเอา ผ้าใบห่อ อากันน้ำย้อยหยดเพื่อที่จะทำการฉีดทำความสะอาดได้เลยครับ คลุมเพื่อใบเพื่อรองรับน้ำในการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับ มีท่อออกมาเพื่อลงถังนี่ครับ ถังเดนถังทิ้ง เดี๋ยวเริ่มทำความสะอาดกันได้เลยครับ เดี๋ยวต่อปั๊ม
ปั๊มน้ำ กับถังน้ำใช้น้ำเปล่าพอนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไร
เริ่มเริ่มกันเลยนะครับ อ่า อันดับแรกก็ฉีดคอยล์เย็นก็มีเยอะมันก็ไม่เย็น ฉีดทำความสะอาดบริเวณคอยล์เย็นนะครับ เป็นแนว แนวกว้างเพื่อให้คราบฝุ่นเครื่องนี้สะอาดมากนะครับ เครื่องนี้ใช้งานน้อยสะอาดมาก คราบฝุ่นถ้าไม่มีเลยแล้วก็ฉีดด้านใต้ แต่ต้องจับพัดลมไปด้วยนะครับ การพัดลมหมุน ถ้าพัดลมหมุนมันก็จะเสื่อมสภาพไวเราจับไว้นิดนึงแล้วก็ฉีดด้านซ้ายด้านขวา จับด้านขวาฉีดด้านซ้าย ก็แค่นี้เอง ลมหมุนด้วย นี่หมุนนะ เป่าลมแห้งแล้วก็ประกอบจอ เข้าเหมือนเดิม ทำความสะอาดเช็ด ให้แห้งสนิท ยึดยึดจอเรียบร้อยครับก็ใส่ฝาครอบก่อนใส่ฝาครอบก็ต้องเอานี่มาใส่ก่อนไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่า จุดวัดอุณหภูมิอะ สายเล็กๆตัวนี้นะเพราะว่าเวลาถอดแล้วต้องยกออกเสร็จแล้วก็ประกอบสีเนี้ยประกอบฝาครอบประกอบฝาครอบเสร็จแล้วก็ปิดฝานี้ ฝาช่องสวิตช์ไฟเนี่ยแล้วก็ใส่ แผงกันฝุ่นสองฝั่งใส่แผงกันฝุ่นสองฝั่งเสร็จก็เนี่ยยึดสกรู หนึ่งสองสามสี่จุดจุดที่ห้าก็คือตรงด้านใต้เนี่ยสำหรับแคเรียมจะเยอะนิดนึง จุดยึดนะครับใส่ยึดจุดที่ห้าเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ใส่ฝาครอบอันสุดท้าย ก็เรียบร้อยไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ รายละเอียดเยอะแต่ไม่ใช่งานยากค่อยๆค่อยๆถอดค่อยๆทำ นะครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวใส่ฝาครอบอีกอันหนึ่งจบ ประกอบทุกอย่างเสร็จเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวลอง test เครื่องกันเลยดู ว่าจะลื่นปื๊ดลมเย็นสบายเหมือนเก่าไหม on breaker ครับ on breaker เรียบร้อยนะครับปรับอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบสาม องศา แล้วก็ test แอร์ เย็นฉ่ำ โอเคผ่านครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดไว้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสแล้วก็ลอง test ดู เย็นดี ปกตินะครับงานปกติส่งงานแค่นี้ครับวันนี้ครับ เรียบร้อยครับผม ไทเกอร์